สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้ขอพาเพื่อนๆทุกคนมาดู ผัก สลัดที่ปลูกเอาไว้นะครับช่วง สองสาม วันนี้นะครับคือช่วงของวันที่ สิบแปด สิบเก้า นะครับแต่ว่าฝนมีมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนแล้วนะครับตกมาได้สองวันละก็ ทำให้น้ำนะครับเข้าไปอยู่ใน กล่องปลูกนะครับทำให้ค่า อี ซี มันลดลง นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะ ต้องทำการตักน้ำออกนะครับเพราะว่าเนี่ยครับดูระดับน้ำ นะครับเกือบถึงขอบเลยนะครับ ความจุของกล่องนี้ ยี่สิบสี่ ลิตรทุกคน ต้องตักออกครับเพราะว่าน้องต้องการช่องอากาศหายใจนะครับเดี๋ยวจะเกิด ใบเหลือง นะครับรากเน่าก็จะตามมา สาเหตุหลักๆเลยก็คือน้องต้องการออกซิเจนนั่นเอง นะครับเดี๋ยวเราเริ่มตักกันออกเลยครับ เขยลำพูนก็จะใช้นี่นะครับ ขันตักออกง่ายๆทุกคนทำง่ายๆนะครับผม คือ อันดับ แรกที่เราต้องคำนึงถึงก็คือเวลาที่เราปลูกผักไปนะครับผักน้องผักเขาโตแล้วเนาะทุกคนยี่สิบห้าวันแล้วครับผักนี้อายุยี่สิบห้าวัน ก็เขาจะมีช่องห่างระหว่าง รากกับฝาใช่ไหมครับนั่นก็คือ ช่องที่เขาต้องใช้อากาศนะครับ เราต้องมาช่วยน้องเขานิดนึงถ้าหากเราปล่อยเอาไว้นะครับ สาเหตุนี้อาจจะทำให้ รากเหลืองนะครับรากเน่าแล้วก็ลามมาอยู่ถึงข้างบนได้ ก็นี่ครับเป็นวิธีแก้เขยลำพูนก็ เห็นอาจารย์หลายๆท่านนะครับแนะนำมาในช่วงของปลูกผักที่เจอฝนเพราะว่า เขยลำพูนนี่ปลูก กลางแจ้งนะครับไม่มีหลังคาไม่มีสแลนเลยเป็นการปลูกครั้งแรกนะครับเพื่อนๆทุกคนเราก็จะเรียนรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับครั้งนี้ เดี๋ยวเอาน้ำปุ๋ยไปเทใส่ถังเก็บไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนการตักน้ำออกก็ไม่ยุ่งยากนะเพื่อนๆบางคนอาจจะตัก ตักทีละฝา นะครับก็คือยกฝาออกแล้วก็ตักเลยนะครับแต่เขยลำพูนเลือกวิธีที่แบบ ใช้ไม้ค้ำ ใช้ไม้ค้ำนะครับแล้วก็ค่อยๆตักเพราะว่ากลัวรากของน้องเขาจะช้ำหรือว่าชำรุด นะครับมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับกับการดูแลรากน้อง เพราะว่าปลูกพืชพืชเนี่ยสำคัญที่รากถ้ารากเขาสมบูรณ์รากเขาแข็งแรง น้องเขาก็เจริญเติบโตได้เร็ว นะครับ หลังจากที่ เขยลำพูนคิดว่าพอตักน้ำนะครับ ออกทั้งหมดแล้วเนี่ยคือทุกกล่องที่ต้องต้องมีอยู่บนโต๊ะเนี่ยครับสิบสองกล่องเขยลำพูนก็จะตักทุกกล่องเลยนะครับให้ระดับน้ำเขาลดลงมา เท่ากันทุกกล่องแล้วก็จะทำการวัดค่า อี ซี นะครับอีกครั้งหนึ่งโดยใช้เครื่องวัดนะครับ ค่า อี ซี ของกล่องนี้นะครับก่อนที่ฝนจะตกนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะทุกคน นะครับเดี๋ยวเรามาวัดดูกล่องแรกกันครับว่าค่า อี ซี จะเหลือเท่าไหร่ อาจจะมีการสวิงบ้างนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของน้ำฝนที่ตกลงมาสองวันสองคืนเลย อันนี้เป็นเขตพื้นที่ลำพูนนะครับอำเภอเวียงร่อง นะครับผมวัดครั้งแรกนะครับได้ห้าร้อยกว่า ถือว่ายังไม่โอเคนะครับแสดงว่ามันยังยังไม่นิ่งพอเดี๋ยววัดอีกวัดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่ปกติแล้วเมื่อการเติมปุ๋ยเนี่ยเราเติมถึง หนึ่งพันสามร้อย แล้วเนี่ยถ้าโดนฝนก็อยู่ประมาณ แปดร้อยเก้าร้อย นี่ครับเห็นไหมเพื่อนๆนะครับตอนนี้เก้าร้อยกว่า เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งกล่องนะครับว่า ค่า อี ซี จะต่างกันแค่ไหนนะครับ สาเหตุนะครับที่เขยลำพูนต้องวัดทุกกล่องเพราะว่า กล่องแต่ละกล่องเนี่ย มันผักมันโตไม่เท่ากันนะเพื่อนๆบางบางกล่องต้นอาจจะใหญ่แล้วบางกล่องอาจจะเล็กบ้างทีนี้เวลาฝนตกลงมาเนี่ย น้ำฝนก็ไหลเข้ามากน้อยไม่เท่ากัน นะครับดูกล่องนี้ครับเพื่อนๆนะกล่องนี้ค่า อี ซี อยู่ที่ หนึ่งพันสิบหก นะครับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งหก นะครับ นะมันจะไม่เท่ากันทุกกล่องเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราทำการเติมปุ๋ยเติมสารอาหารลงไปเท่ากันทุกกล่องเนี่ย มันก็จะทำให้ค่า อี ซี สวิงไปเยอะนะครับทำให้ผักอาจจะเกิดการช็อกได้นะครับอันนี้คือความเข้าใจของเขยลำพูนเองนะครับ ดูมาดูกล่องนี้ครับ หนึ่งพันสองร้อย เห็นไหมทุกคน นะครับมันจะไม่เท่ากันนะครับ สาเหตุ ที่ ค่า อี ซี ไม่เท่ากันทุกกล่องเพราะอะไรครับ เพราะว่าใบผักของแต่ละกล่องเนี่ยมันไม่เท่ากัน บางกล่องใบผักใบเล็กนะครับฝนตกลงมานะครับ น้ำก็สามารถเข้าได้ง่ายบางกล่องปากใบเปิดกว้างนะครับน้ำลงตรงกลางต้นเนี่ยดูดูผักชุดนี้ครับอันนี้เป็นชุดที่สองนะครับน้ำเต็มเปี่ยมเลยทุกคน <laughs> อันนี้เดี๋ยวเขยลำพูนจะทิ้งไว้ประมาณวันสองวันก่อนนะครับจะยังไม่ปรับค่า อี ซี ตอนนี้นะครับ เพราะว่า อยากจะเช็คให้แน่ใจว่าฝน จะมีอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าดูจากพยากรณ์อากาศ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเช็คค่าปุ๋ยอีกครั้งนึงแล้วก็เติมปุ๋ยครับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ